ฮีใจเป็นลูกไผ่ข่อยเด้อ
ว้าว เขามันตัวเมืองใหญ่ไปนี่มีทุกอย่าง ที่ที่เราบริโภคที่เรากินเราดื่มเนาะอันนี้ก็คือน้ำทิพย์ทุกคน
นี่ นี่ น้ำทิพย์
คือเป็นอย่างคนลาวถึงเวลาไปญี่ปุ่นมันปรับตัวได้เลยในเรื่องของพวกนี้ คือสินค้าเนี่ย
อืม
มันก็บอกกับกับประเทศไทยสาขาสองกินตัวนี้สิไหวบ่
กำลังลองเบิ่งแล้วมาหอแล้วเนาะ
เอามาเพีย
ต้องให้อีน้องมาแนะนำว่าเมนเมนูหยังแหน่
เฟอ เฟอหนึ่งมาเพีย
อันนี้เขามาหอแล้วฟังเล่าวเอ่อคิวรถสวรรณเขตให้บ่จับสั่งแนวกิน
สั่งให้กิน
อ่านให้ฟังได้มีหยังแหน่นี่
อยู่ตรงนี้เด้ออาจจะเป็นอ่ะอันนี้เป็นเมนูเนาะเมนูเนาะ
เมนู
เดี๋ยวจะอ่านภาษาลาวเป็นภาษาไทยนะ
เอา
ร้านเฝอแซบแม่ต๋อง
แม่ต๋อง แม่ต๋องเนาะ
ร้านเฝอแซบแม่ต๋อง
อ่านอ่านซื้อได้อยู่ว่าแม่ต๋องนะ
ประเภทอาหารตามสั่ง
โอ้โห
นะเนี่ยประเภทอาหาร ประเภทอาหารตามสั่งนะ
ประเภทอาหารตามสั่ง มีข้าวผัดทะเล
อันนี้ก็คือประเภทตำ
โอ้ตำคือตำบักหุ่งตำหยังนี่บ่ยำนี่บ่
เนาะ ก็จะมีก็จะมีเออตำฮุงตำยังถูกตำเลย ส่วนตรงนี้จะมีภาษาอังกฤษเลยสมมติว่าข้าวผัดทะเลก็มีเลยทุกคนข้าวผัดทะเลภาษาอังกฤษอ่านว่าไม่รู้
อ๋อ ไม่รู้
<laughs> แล้วก็ข้าวผัดหมู ข้าวผัดไก่กะเพราหมูกะเพราไก่ ข้าวไข่เจียว ข้าวไข่ดาวตำบักหุ่งหรือว่าส้มตำนั่นเองทุกคน
โอ้
เฝอข้าวเปียกหมี่ซีนซีนหมายถึงว่า
มีซีด
เนื้อเนาะก็มันหมายความว่าเฝอเฝอคือก๋วยเตี๋ยวข้าวเปียกก็น่าจะเป็นก๋วยจั๊บ
อืม
แล้วก็ซีนก็เป็นเนื้อนะฮะส่วนอ่าเฝอข้าวเปียกหมี่ไก่ก็เหมือนกัน
มานี่มันกันนี่บอกแน่ตัวไหนสั่งตัวไหนนี่
ลาบซีน ไม่ค่ายังคืออายแท้
เอา โอ้ฮะเอาเอามันกันเด้อนี่ข้าวเปียกคือมันกันเนาะ
สั่งมาแล้ว
อ่าเตรียมพร้อมมาทีนี้ถาเมนูจะเข้า
อะไรนะ
มาแล้วมาแล้วตัวนี้มันยังเนี่ย
รู้สึกไงเหนื่อยไหม
มันยังตัวนี้น้อง
เหนื่อยขับรถมาก็
อันนี้มันยังเนี่ยโอ้ไม่ขาดก็มันก็จะอายดิอันนี้คือเฟ้อได้เบาแจ๊บ
อันนี้คือเฝอนะ จะให้ให้คุณดาทานลองทานดูเป็นเฝอ เป็นก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละทุกคน
ก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าคนเราเรียกเฝอนะ
ก๋วยเตี๋ยวชัดๆ
เนี่ยคุณดา มันไม่ใช่หมูอย่างที่คุณดาคิดเนี่ยเห็นไหม
อันนี้
อยากจะให้กินเนื้อเพราะอะไรอยากให้กินเนื้อ เห็นปะคิดว่าคุณดาจะคิดว่าทานได้ไหมอะ
มันอิหยังนี่บอกแน
ฮะ
่
ฮะ
ผู้ผู้บ่าวอยากเห็นผู้สาวลาวนี่พูดอายอยู่พูด
มันเหมือนหมูหมูกรอบมากกว่า เหมือนหมูกรอบนะอ่าหมูสามชั้นมาทอดกรอบมากกว่าว่าไหม
ไม่เป็นไร
แจ้งเสร็จแล้วครับพี่น้อง
อ่าททานได้ไหม
ได้
เนี่ยกับผักนั่นคือของคุณดาวล้วนๆเลย
ว่าจะเห็นได้ว่า เราจะจะเห็นได้ว่าทางคนทางฝั่งทางแล้วก็เห็นนักท่องเที่ยวก็ขึ้นรถนะฮะ
หืม จะให้ผมสัมภาษณ์ไหมครับคุณ
บรรยากาศน่ากินมาเบิ่งบรรยากาศน่ากินกันมาจับนี่
ฮะ หรือหรือหรือจะกินก่อน
นั่งนั่งอีหยังเนี่ย
กินก่อนดีกว่า
ตัวนี้มันหยังเนี่ยฮะหมูอันนี้ดิ
ใครจะไปถ่ายหน้าเรา
อันนี้อั่วบ่
นี่ฮะ
อั่วหยังตัวนี้
ก็ อยากลองกิน
อั่วหวาน
ก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะเรียกว่าเฝอ
อันนี้ได้ไหม
มันจะเป็นแบบนี้เลยทุกคน มันบ่ได้เป็นแบบอย่างที่เอ่อหลายคนคิดนะ
แจ่วบอง
ถ้าเป็นเนื้อเนี่ยจะอีกแบบหนึ่งว่าจะว่าเนื้อน่ากินกว่าในความในความคิดว่าจะเนื้อน่ากินกว่า
ทายแม่ค้าแอบทายแม่ค้า
แต่คุณดาเพิ่นถนัด
เอออย่ามาอวยสกอก
หมูก็ลองสั่งแบบนี้เนาะ
นี่
นี่อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงไอ้เครื่อง
บรรยากาศฟัง ฝรั่งเพิ่นก็มาเห็นเด้เพิ่นเห็นอาหารลาวเด้
ไอ้เขาเอิ้นหยังผักเนาะนะผักกับ เนี่ย
เพิ่นก็มายืนเบิ่งอาหารลาวว่าเพิ่นจะสั่งหรือบ่สั่ง
เป็นน่าจะเป็นหมูเอ่อหมูกรอบที่จากจากหมูที่ว่าเป็นหมูสามชั้นนะมาทอดกรอบเนี่ย
เส้นเล็กนะ
มอดฟังสวรรณเขตแล้วให้เจ้าภาพไปแล้วจะเป็นเจ้าภาพ
โอเค
ว่าอยากจะไปใส่
เดี๋ยวจะพาลงเองทุกคน
ฮะ
เพราะว่าต้องบอกนี่ทุกคน ถ้าเกิดจะจากสวรรณเขตตรงไปที่บ้านบ่อแจ๊บเลยบ่อแจ๊บบ่ลง แต่ถ้าเกิดให้ตระเวนอยู่ที่ตัวเมืองสวรรณเขตบ่อแจ๊บบอกเลยสารภาพตรงนี้เลยว่า ลงแน่นอนเพราะว่าบ่อแจ๊บบ่เคย
หลง
เคยมาบ่ละละครั้งละหนมันสิบ่จำหยังเลย มันก็ใหญ่พอสมควรสวรรณเขตเนาะก็เป็นพื้นที่ที่ถ้าจังหวัดนี้นะแขวงเนี่ยใหญ่สุดในประเทศลาวแล้ว
นั่นนี่มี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 สงสัยนะแม่
แม่ แม่ แม่นี่ยังเขาเอิ้นหยังมันเขาเอิ้น
เขาเอิ้นน้ำแข็งหรือน้ำก้อน
น้ำก้อนบ่
แนวแนวแนวดูดใช่ไหม
แนวดูดเขาเอิ้นหยัง
เออโดยมีมีมี
แนวดูดเขาจะเอิ้นหยัง
เอิ้นนางหลอด หลอดดูด
รอดบ่เอาบ่แม่นท่อบ่
หรือท่อดูด
ท่อเด้มันเขาเอิ้น
ใส่ใส่มันหน้าตาเป็นยังไงแม่หน้าตาเป็นยังไงทอดูดนะ
เด้อท่อดูดเด้อ
เอาทอมามึงดูนะอยากเห็นทอบอแจบจะฟ้าไข่เบิ่งทอได้บ่เนี่ย
ดูท่อขออนุญาตนะคุณดาของคุณนะเนี่ย ถ้าถ้าไม่มีท่อเนี่ย
มาเบิ่งทอ
ดูดไหวไหมดูดท่อไหวไหมฮะ
ท่อใหญ่ไหม
ท่อใหญ่มาก
เขาเอิ้นว่าท่อดูดบ่
นี่ ท่อดูดบ้านเขาเอิ้นท่อเลยแม่
อันนี้นะที่หลายๆคนสงสัยนะขอทอแน่นี่บ่
อ่าใช่แล้วแม่นี่คือท่อ
หน้าตา
อันนี้คือท่อนะครับทุกคน อันนี้คือท่อ ถ้าเป็นประเทศไทยท่อจะใหญ่มาก อันนี้อ่าอ่า
เดี๋ยวรอเมนูกันเนาะมาจับเนาะ
รอเมนูก่อนเนาะ
มีอาย คนกับผู้งามอยู่เด้เสื้อว่าได้น้องลา
คุณเอาไหม คุณเอาไหมน้ำเนี่ย
นางเสื้อว่าจั่งใดแหมแม่ค้าลาวพี่น้องเอ้ยนะ
ทำไมคุณปล่อยให้มันลงมาอย่างนี้อะ
อะไร
มันลงมา
อันนี้น้ำซ่าวะเนี่ย
อันนี้คือโอชิ
ฮะโอ้นี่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 มาฝั่งลาวแล้วผมยังใส่สินค้าไทย
สินค้าไทยแน่นอนครับ คน
นี่สินค้าไทยคือนิยมชมสอบเลยเลย
โอ้ ของโปรด ของโปรดประโยชน์หลายทุกคนคือ จริง ๆอะอยู่ไทยมีหยังสินค้าที่บริโภคบ่เจ้าก็ยังยอมรับเลยถ้าเขามันตัวเมืองใหญ่ไปดิมีทุกอย่างที่ที่เราบริโภคที่เรากินเราดื่มนะอันนี้ก็คือน้ำทิพย์ทุกคน
นี่ นี่ น้ำทิพย์
คือเป็นอย่างคนลาวถึงเวลาไปอยู่พุ่นมันปรับตัวได้เลยในเรื่องของพวกนี้ คือสินค้าเนี่ย
อืม
มันก็บอกกับกับประเทศไทยสาขาสองนะทุกคน่
นี ใจเป็นลูกไผ่ข่อยเด้อ
ว้าว
โอ้ย
อืม
คนคนเสิร์ฟก็งามน่ากินสิแซ่บคือคนงามอยู่บ่เนาะข้าวเหนียวเด้อน้องลา
อย่าลืมข้าวเหนียวแล้วล่ะเด้อ
นะเอาว่าจะลองลองลองชิมก่อนแบบแบบเพียวๆเลย แล้วทีนี้จะมีมีมีคือจะกินกับผักอันนี้
หวันไหวล่ะ ฮะ
No
คุณหวันไหวล่ะ
กินกับผักอันนี้
สดนั่นอะเนื้อสดไหม
มันสด
สิ่งที่ไม่ไม่กะปิกะปิ
อันนี้เขามาแบบวันต่อวันเลย
อันนี้คือกะปินะ คือสิ่งที่จะแตกต่างกับกับก๋วยอ่าก๋วยเตี๋ยวไทยกับเฝอนะฮะ
อันนี้เขาจะมาวันต่อวันเลย
คือทางฝั่งลาวก็จะมีพวกเครื่องเคียงอ่ะหลายกว่าเนี่ยฮะอันนี้กะปิบาแจ๊บ
แมน
กะปิจะเป็นกะปิแบบได้ลองเปิดดู
อ้าวอยากรู้
กะปิมันแดงๆอ่ะ
อันนี้กับกะปิยังไหม
ปิยังคือแดงๆเฮ
มาแต่เวียดนาม
กะปิมาจากเวียดนาม
โอ้ คือบอกกะปิ
หอมปะ
บอกคุณเด้แม่
อร่อยอร่อยนัวๆ
เอาลองชิมเบิ้ง
วะ
นะ
มาดู
สีออกแดงๆ
คุ้นไหม
ให้คุณ
เอาอันนี้ข้าวเหนียว
ลอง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 สัมผัสกลิ่นเขาดูไหมสัมผัสดูกลิ่นเขา มันมันมันแตกต่างไหมอะ
คอยอยากจะชิมให้ครับเบิ้งนะ
แตกต่างเนาะ
คำหนึ่งรสชาติมาจับ
ไม่เหมือน
อันนี้คือ
กุ้ง
มาเพีย
ขอขอชิมนะทุกคนนะขอชิมเบิ่งว่า
เอาชิม
กับกะปิเนี่ยเขาเป็นยังไงเพอปกปกติบ้านเราจะจะกินแบบนี้
นะ
เนาะ
โอ้มาฟังอยู่หน้านี่
ใกล้เคียงบอกกับกับไอ
ฮะ รสชาติเป็นไง
ของไทย ที่เขาเคยกินมาก่อนเนาะแต่ก็
รสชาติเป็นไง
มีความใกล้เคียงอยู่น้อยหนึ่งแต่ก็
ผมน่าต้องต้องชิมตัวนี้ก่อน
หึ
ต้องชิมตัวนี้ก่อน
ชิมได้บ่ตัวนี้
ฮะ
ชิมได้บ่ตัวนี้
ลองเบิ่งอันนี้มันจะเอินมาเพียเนาะ
มาเพียบ้านเราเอิ้นมาเพีย
เนี่ยรถอะไรอ่ะ
วึบ
อื้อหือชิมก่อน
เป็นยังไงเนี่ยโหกินคืออยากนี่เนาะ
อื้อหือ
อันนี้มันยังเนี่ยมะเขือพวง
มันคือพวกหมักแป้งมา
มะแข้ง
บ้านผมจะเอิ้นอืม
ถึงเวลาอะไรกินเขาวแล้วมื้อนี้เอ้ยน่าสมอยาก อันนี้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นตั้งตั้งโชว์เด้ตั้งตั้งแบบนี้ตั้งกินแบบนี้
หิว มันกินแบบนี้ก็เกิดวะ
โอ้ย อันนี้ประชดบ่นี่ข้าวเหนียวนี่
เขาเนี่ยเอากินมันต้องให้ต้องให้ FC หัวเฮ้ยเขาหิวจริงๆเขาอยาก
เอาเอาเอากิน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 
เขาบ่ได้แค่อยากเอาลงมาเป็นไอ้คอนเทนต์เนี่ยเขากินจริงๆ
อันนี้คือทั้งหม้อเลยนะเนี่ยข้าวเหนียว
อืม
อืมผมก็ว่างั้นละ
กินคนเดียวก็ไม่น่าจะหมดนะเพราะมันเยอะไปนะครับผู้ชม
อืม
อืม
อุ้ย ส่วนอันนี้เป็นต้มมาจาก
อืม
ต้มนึกว่านึกว่าข้าวเปียก
เลี้ยงเองมือ
มา
เลี้ยงไหมไม่ต้องเลี้ยง
นี่เป็นต้ม เป็นต้มเนื้อต้มเปื่อยต้มเครื่องในบ้าเอาจิ้มกะปิดู
มือแรกนะ
อยากเห็นจะจิ้มกะปิ
กะปิ
แมน
ข่อยบอกตรงเลยสำหรับข่อยอาจจะบ่ได้แซ่บส่ำกะปิที่เราเคยกินอยู่สีออกแบบ ออกเทาๆคล้ำๆครับอันนี้มันแบบเป็นกะปิแดงกะปิหยังข่อยบ่รู้เลย
อืม ว่าสั่นบ่อู้
แม่น
เบิ่งมาจับกินข้าวกันบัดนี้นี่
บ่กินบ่เดี๋ยวนี้เจ้า
กินก็เห็นอยากกินก่อนก็มีความสุขกันละ
เอ้า
เอ้าขออนุญาตกินข้าวจักหน่อยก่อน
ผักเม็กอันนี้ผักเม็กอืม
ข้างล่างอ่ะ
อืม
หลังจากที่บ่าวแจ๊บชิมนะบ่าวจะชิมบ้างเด้รสชาติจะเป็นยังไงหลังจากที่บ่าวแจ๊บชิมบ่าวจะชิม มาเพี่ยนี่ อันนี้สั้นนี่มันอยากเหล่าได้ไหมน้องสั้นหิวเขาว
อื้อหือ หิวข้าวบ่แม่นแกล้งหิวบ่นี่
อืม
หิวจริงเนาะบ่ได้พามาโบกินข้าวเลยพี่น้องพากันมาแบบตั้งแต่เช้าเลย
นี่พักเมกเดียว
ผักเม็กเนาะบ้านเราเอิ้นมันคือกินหลายแท้
อืม
มีแต่แบ่ได้กินกินผักแบบนี้ว่ะ
มันเด้อ
แม่นบ่
อืมลองสั่นเด้อ
บ่แม่นเนาะ
ไม่ได้ก่อนจะกินแบบ
ลองต้ม ชิมต้มเนาะชิมมึงดูต้มครับ
อันต้มนะ
ต้มเอาเต็มบ่วงพี่น้องเต็มช้อน
มันจะชิมเรียกว่าไม่ขายก่อน
บ่ผมไม่กล้ากันหันหลังอยู่
อือหือื
ห มโอ้ยว้าวหืมเนี่ยสุดยอดสุดยอด นี่พี่น้องอ๋อสุดยอดแล้วแซ่บอยู่เอาจริงแซ่บอยู่บ่หรือว่าแกล้งเฮ็ดแซ่บเฮ็ดหยังว่าซั่น
แซ่บ
อ๋อ
เอาเรากินบ้าง
กินมั่ง
เราก็อาย
กินต่างคนต่างกินเลย ต่างได้ต่างจากเจ้าได้นี่บ่แม่นได้กินแบบเจ้าก็แซ่บเจ้า นี่ได้ข่อยนี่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 มันต้องลุกโดดพร้อมนี่
ขออยากไปกินเขาวจักหน่อยไปน้องเอ้ย.